ตอนที่ 1 ชิงอำนาจล้อมเมืองหลวง แผนของพระยาศรีสิทธิสงครามหรือ ดิ่นท่าราบ ซึ่งวางกลยุทธ์ไว้ จะใช้วิธีจู่โจมจับคนสำคัญในคณะรัฐบาล ซึ่งขณะนั้นมีที่พักรวมกันอยู่ในวังปารุสกวัน โดยจะใช้ทหารหัวเมืองชั้นในที่อยู่ในอาณัติของตนเป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน จี้รถไฟมาลงที่สถานีจิตรลดา แล้วตรงเข้ายึดวังปารุสวัน โดยทหารในพระนครอีกส่วนหนึ่งที่คุยกันไว้แล้ว อย่างพันตรีหลวงวีรโยธา ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 6 ปัจจุบันคือพล.1 ซึ่งตั้งอยู่หลังวังปารุสวันนั่นเอง จะเข้าสกัดหากมีฝ่ายรัฐบาลเคลื่อนพลออกมาต่อสู้ แต่พระองค์เจ้าบวรเดช อดีตเสนาบดีกลาโหม ทรงเห็นว่าถ้าบุกเข้าตีรังแตนตรงๆอย่างนั้น คงมีเลือดตกยางออกแน่ ทรงมีแนวความคิดแค่ให้ระดมกำลังทหารหัวเมือง มาแสดงพลังให้มากที่สุดโดยยึดดอนเมืองเป็นฐาน เอากำลังพลที่เยอะกว่าขู่ให้ทหารฝ่ายรัฐบาลใจฝ่อ หลังจากนั้นจึงทำการเจรจาบีบให้รัฐบาลถอดใจลาออก จะได้จบกันไปโดยดี แบบไม่มีใครเสียเลือดเนื้อ ให้พระเจ้าอยู่หัวต้องเสียพระทัย ทางฝ่ายรัฐบาลรู้ล่วงหน้าการกบฏครั้งนี้2 วัน เมื่อพระยาพหลนายกรัฐมนตรีไปตรวจเยี่ยมมณฑลทหารราชบุรี จู่ๆนักบินผู้หนึ่งชื่อร้อยเอกทอคุณสวัยบรรยากาศ ได้บังคับเครื่องบินลงจอดที่สนาม และยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้แก่พระยาสุรพันธเสนี สมุหเทศาภิบาลมณฑล แล้วแจ้งว่าเป็นสารจากพระองค์เจ้าบวรเดช พระยาพหลเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นต่อหน้า ก็เดาออกทันทีว่าเป็นสารที่ส่งมาเพื่อเชิญชวนให้ก่อการกบฏ จึงรีบเดินทางกลับกรุงเทพในวันรุ่งขึ้นทันที เพื่อดำเนินการต่อต้านฝ่ายรัฐบาล สั่งให้ยึดเอาลูกกระสุนปืนใหญ่ ฝ่ายก่อการกบฏทั้งหมด เดิมแผนการจะเริ่มขึ้นในวันที่ 10 ตุลาคม 2476 โดยจะลงมืออย่างรวดเร็ว แต่เมื่อปฏิบัติจริงกลับถูกเลื่อนออกไป1 วัน จึงเปิดโอกาสให้ทางฝ่ายรัฐบาลขณะนั้นได้มีเวลาตั้งตัว และโต้กลับอย่างรวดเร็ว คณะรัฐบาลแต่งตั้งหลวงพิบูล จอมพลป.เป็นผู้บัญชาการกองกำลังผสม พร้อมรถปตอและรถถังบรรทุกรถไฟ ยกออกไปปราบปรามฝ่ายก่อการพระองค์เจ้าบวรเดช บรรดานายพล และนายทหารอื่นๆที่โดนปลด นำทหารหัวเมืองจำนวนหนึ่งเช่น โคราช เพชรบุรี อุดร เดินทัพเข้ากรุงเทพ โดยหวังให้ทหารกรุงเทพ ที่สนิทกับพันเอกพระยาศรีสิทธิสงคราม ไม่ร่วมมือกับฝ่ายรัฐบาล แต่กลับตาลปัตรเมื่อทหารกรุงเทพ หันไปร่วมมือกับรัฐบาลและจอมพลป.เนื่องจากฝ่ายทหารโคราชยืนยันเอาพลเอกพระองค์เจ้าบวรเดชเป็นหัวหน้า ซึ่งผิดเงื่อนไขที่ทหารกรุงเทพต้องการ เพราะทหารกรุงเทพนับถือพันเอกพระยาศรีสิทธิสงครามมากกว่าพลเอกพระองค์เจ้าบวรเดช การยิงกันครั้งแรกเริ่มที่อำเภอปากช่อง มีการจับคนของรัฐบาลเป็นเชลยที่โคราช คณะกู้บ้านกู้เมืองได้ยกกองกำลังเข้ามาทางดอนเมือง และยึดพื้นที่เอาไว้ โดยใช้กองกำลังทหารจากหัวเมืองต่างๆเข้าล้อมเมืองหลวง เรียกแผนการปฏิวัติครั้งนี้ว่าแผนล้อมกวาง หลวงอำนวยสงครามเพื่อนของหลวงพิบูลถูกยิงตายในรถจักรดีเซลไฟฟ้า ฝ่ายรัฐบาลได้ส่งหลวงเสรีเป็นตัวแทนฝ่ายรัฐบาล มาเจรจาให้ฝ่ายกบฏเลิกราไปเสีย และจะขอพระราชทานอภัยโทษให้ แต่ทางฝ่ายกบฏได้จับตัวหลวงเสรีไว้เป็นตัวประกัน และได้ส่งพระยาเทวดเวิร์นและเรือเอกสนอเป็นคนกลาง ถือหนังสือของพระองค์เจ้าบวรเดชมาเจรจากับรัฐบาล โดยยื่นเงื่อนไขทั้งหมด 6 ข้อคือ 1. ต้องจัดการในทุกทางที่จะอำนวยผล ให้ประเทศสยามมีพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศ ภายใต้รัฐธรรมนูญชั่วกาลปวสาน 2. ต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญโดยแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการตั้งและถอดถอนคณะรัฐบาล ต้องเป็นไปตามเสียงของหมู่มาก 3. ข้าราชการซึ่งอยู่ในตำแหน่งประจำการทั้งหลาย และพลเรือนต้องอยู่นอกการเมือง ตำแหน่งฝ่ายทหารตั้งแต่ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือลงไป ต้องไม่มีหน้าที่ทางการเมือง 4. การแต่งตั้งบุคคลในตำแหน่งราชการจักต้องถือคุณวุฒิและความสามารถเป็นหลัก ไม่ถือเอาความเกี่ยวข้องในทางการเมือง เป็นความชอบหรือเป็นข้อรังเกียจในการบรรจุเลื่อนตำแหน่ง 5. การเลือกตั้งผู้แทนราษฎรประเภทที่ 2 ต้องถวายให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเลือกจริงๆ 6. การปกครองกองทัพบกจักต้องให้มีหน่วยผสมตามหลักยุทธวิธี เฉลี่ยอาวุธสำคัญแยกกันไปประจำตามท้องถิ่น มิให้รวมกำลังไว้เฉพาะแห่งใดแห่งหนึ่ง ซึ่งเงื่อนไขทั้งหมดนี้ทางฝ่ายรัฐบาลยืนกรานไม่ยินยอม จึงเกิดการต่อสู้กันของทั้งสองฝ่าย เกิดสงครามกลางเมือง คณะปฏิวัติจึงเคลื่อนกำลังเข้าสู่พระนครทันที โดยยึดพื้นที่เรื่อยมาจากดอนเมืองถึงบางเขน จอมพลป.บัญชาการสู้ศึก โดยทางฝ่ายรัฐบาลได้ตั้งกองอำนวยการปราบกบฏขึ้น ที่สถานีรถไฟบางซื่อ ข้างโรงงานปูนซีเมนต์ไทยในปัจจุบัน โดยกำลังทหารปืนใหญ่จากนครสวรรค์ ซึ่งขณะนั้นยกกำลังมาเพื่อสมทบกับกำลังฝ่ายปฏิวัติ ได้ถูกกองกำลังฝ่ายรัฐบาลที่สถานีโคกกระเทียมตีสกัดไว้ จนถอยร่นกระจายกลับคืนไป ส่วนพระยาสนาวสงครามแม่กองได้พยายามหนีเล็ดลอดลอบมาสมทบได้ในภายหลัง กองทหารเพชรบุรีก็ถูกทหารฝ่ายรัฐบาลที่ราชบุรี ตีสกัดกั้นไว้ที่สถานีบ้านน้อย สถานีเขาย้อย ไม่สามารถผ่านมารวมกำลังกับฝ่ายปฏิวัติได้ ส่วนทางกองทหารจากปราจีนบุรี ไม่มั่นใจว่าฝ่ายกบฏจะได้รับชัยชนะเหนือรัฐบาล จึงประกาศแปรพักเข้ารวมกับฝ่ายรัฐบาลทำการปราบปรามฝ่ายปฏิวัติเสียอีกด้วย เหตุการณ์ระส่ำระสายทำให้ฝ่ายปฏิวัติสูญเสียกำลังใจในการสู้รบเป็นอย่างมาก มีการสู้รบบนท้องถนนในหลายเมือง ทั้งสองฝ่ายต่างช่วงชิงการรับรองจากรัชกาลที่ 7 ที่พระองค์กับพระนางเจ้ารำไพพรรณีประทับณวังไกลกังวลหัวหิน เพื่อให้พ้นจากอันตรายทั้งสองฝ่าย ซึ่งพระองค์ทรงวางท่าทีเป็นกลางทางการเมือง ดูจบแล้วกรุณากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อท่านจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมในเรื่องต่อไป